กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับในก็วันที่ แปดสิบหก นะครับ เราก็มาเคลียร์กันให้จบกันดีกว่าศึกระหว่างผมกับบอส mechanic ทั้ง สาม ตัวนี้ครับตอนนี้ก็เหลือเพียงตัวเดียวนะครับ ก็จะเป็นบอสหนอนเหล็กนั่นเอง มาดูกันดีกว่าว่าผมจะสามารถชนะได้หรือเปล่าไป
I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I give in to the lesser fight. My body.
และบอส mechanic ตัวสุดท้ายนะครับ แล้วก็สามารถปราบได้แล้วก็ปลดล็อก achievement ด้วยนะ แล้วก็สิ่งที่รับมาก็เหมือนเดิมครับ Treasure Bag แล้วก็รูปปั้นเกียรติมาศักดิ์นะ <laughs> จะทำให้เรารู้ว่าเราได้ฆ่ามันมาแล้วนะครับผม แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ Treasure Bag เปิดมาก็จะเป็นเอ่อ costume นะ แล้วก็ได้ปีกใหม่ด้วยนะครับ ปีกอันนี้ก็ดีกว่าเดิมนิดนึงนะ <laughs> ก็ดีกว่าเดิมอยู่อะครับ ก็ดีกว่าปีกที่ผมใช้นั่นแหละ แล้วก็เป็นเอ่อชิ้นส่วนประกอบที่จะคราฟรถไฟสุดแรงนะ นี่นะครับเราก็เอารูปปั้นบอสเหล็กมาวางนะครับ ตอนนี้ก็คือรูปปั้นบอสเยอะพอระดับหนึ่งนะครับ บอสที่เหลืออยู่ก็ประมาณ หกเจ็ด ตัวนะครับ ประมาณนี้ ก็ challenge ของผมก็คือจะต้องฆ่าบอสทั้งหมดนะครับ เอ่อในโหมดโหมด master นี่สุดยากเลยนะครับว่าผมเนี่ยจะสามารถฆ่าบอสทั้งหมดเนี่ยใช้เวลากี่วันนะครับ ตอนนี้ก็วันที่ แปดสิบหก แล้วนะ คือได้มาประมาณครึ่งทางแล้วละมั้งครับ ก็ประมาณนั้นละมั้ง <laughs> แต่ทางข้างหน้านี้ยิ่งยากขึ้นเรื่อยๆเลยครับ เราก็เอ่อรวบรวมเอ่อโซต่างๆนะครับ เอามารวมไว้ แล้วในที่สุดครับเราก็สามารถขับรถไฟสุดแรงได้นะครับ แล้วก็ pickaxe นี่ เราก็จะสามารถขุดแร่เขียวได้ โอ้ ได้ achievement กันเลยทีเดียวนะครับผม นี่นะ ที่ขุดใหม่สามารถขุดแร่สีเขียวได้แล้วนะ ใน jungle แล้วก็จะสามารถอัปเกรดชุดเกราะได้แล้วนะครับ ซึ่งก็โอเคนะครับ ในวันที่ แปดสิบเจ็ด พอได้ที่ขุดใหม่เราก็ต้องมาขุดแร่สิครับ ถูกต้องไหม ผมก็ใช้เวลาทั้งวันนะครับในการมาขุดแร่อันนี้นะ ซึ่งบอกเลยว่า monster ใน jungle เนี่ยคือโหดมากนะครับผม แล้วก็พอขุดเนี่ยก็ได้ achievement อีกแล้วนะครับ ซึ่งแร่เนี้ยสามารถเอาไปทำได้หลายอย่างนะครับ คือเป็นแร่สำคัญเลยนะ เวลาเราขุดเนี่ยเราก็พยายามเหลือเอาไว้ด้วยนะ เพราะว่ามันจะสามารถเกิดใหม่ได้นะ มันจะสามารถแบบเขาเรียกว่าไงมันเป็นแร่ธรรมชาติอะแบบบริสุทธิ์มันสามารถเกิดใหม่ได้นะครับ ถ้าเราเหลือไว้หนึ่งอันนะ มันก็จะแพร่กระจายไปนะครับ ก็ไปดูบรรยากาศการขุดแร่ของผมสักเล็กน้อยดีกว่านะครับ โอเคนะครับ หลังจากไปขุดแร่มาหนึ่งวันก็ได้แร่มาพอสมควรนะ เราก็เอามาเผาเลยนะครับ ซึ่งใน jungle เนี่ยมันจะมีเอ่อหัวใจทองนะ ซึ่งพอเราเอามาชูเนี่ยมันก็จะเป็นหัวใจทองเพิ่มขึ้นมานะครับ ผมก็ได้มาสามอันนะครับ แล้วแร่ที่เราขุดมาได้เนี่ย ผมก็คิดดูนะครับจะเอามา craft อะไรดี ผมก็เอามา craft เป็นทางด้านของเกราะก่อนนะครับ เพราะว่าไอ้ pickaxe ใหม่กับธนูใหม่เนี่ยยังยังไม่ต้องการนะ เพราะว่าไม่ใช่ไม่ต้องการแร่มันยังไม่พอนะครับ ได้มาน้อยมากนะครับ ผมก็ดูนะครับว่า เออไอ้เกราะเก่าเนี่ย defense เท่าไหร่นะครับเกราะใหม่ที่เราจะใส่เนี่ย defense เท่าไหร่นะครับ นี่ครับเราก็ craft หมวกใหม่มานะครับ แล้วก็ craft เป็นเสื้อนะครับ เราแร่ก็หมดครับ <laughs> คือฟาร์มฟาร์มมาหนึ่งวันเต็มๆได้แค่หัวกับหมวกครับ คือสุดๆไปเลย แล้วก็ชูหัวใจแล้วก็ปลดล็อก achievement อีกแล้วนะครับ ซึ่งก็โอเคนะครับในวันที่ แปดสิบแปด ก็เหมือนเดิมครับไปขุดแร่ ตอนนี้ก็คือไปขุดแร่มาได้น้อยมากนะครับ เพราะว่าตายบ่อยไปนิดนึงนะครับ ได้แร่มา สามสิบสี่ นะครับผมก็เลยเอามาครับรองเท้าที่เหลือนะครับ นี่พอใส่ปุ๊บมันจะมีพลังใบขึ้นมาครับเห็นไหม พอไข่พอใส่ครบเซตแล้วเนี่ยมันชุดก่อนนี้มันจะมีพลังใบแล้วมันก็จะช่วยเรายิง <laughs> พลังใบ แล้วก็ครับธนูใหม่นะครับใช้สิบสอง แล้วผมก็แบบเออเห็นเนี่ยแล้วว่าไง ไอ้แร่สีเขียวเนี่ยมันสามารถเอามาครับเป็นลูกธนูใหม่ได้นะครับ ซึ่งก็ ดีอยู่พอสมควรนะ ในวันที่ แปดสิบเก้า นะผมก็ลงมาที่เอ่อไบโอมเห็ดสีฟ้านะ มาหาหนอนทัฟเฟิลนะครับ ซึ่งก็เราก็มาถึงก็เจอเลยครับนี่หนึ่งตัว เอถ้าถามว่าไอ้หนอน truffle worm เนี่ยเอาไปทำอะไรนะครับ ก็คือมันเอาไว้เรียกบอสดูฟิตลอนนะครับ ซึ่งหายากอยู่พอสมควรเลยนะ ไอ้หนอนตัวนี้เนี่ย เราก็ต้องใช้เวลาฟาร์มสักพักหนึ่งนะครับกว่าจะได้มา แล้วเราก็จะเอาไปสู้บอสได้นะ แต่ถ้าถามว่าสู้ตอนนี้ไหมก็ยังนะครับ แล้วก็ในวันที่ เก้าสิบเอ็ด นะครับ เกิดอีเวนต์สุริยุปราคานะ ซึ่งอีเวนต์นี้ผมจะต้องการฆ่าแมลงตัวหนึ่งนะมันจะมีโอกาส drop Broken Hero Sword นะครับ ซึ่งเป็นส่วนประกอบที่จะเอามาทำเป็นดาบซีนิตนะครับ เป็นดาบที่เก่งที่สุดในเกมนะ แล้วก็ ฟาร์มไปนะครับผม นี่ครับแมลงที่ผมพูดถึงก็จะเป็นไอตัวนี้นะครับ มันจะมีโอกาส drop Broken Hero Sword อยู่นะ ซึ่ง ถ้าถามว่าสุริยุปราคาครั้งนี้ผมฆ่าไปกี่ตัวก็ฆ่าไปเยอะอยู่นะครับ แต่ได้มาแค่อันเดียวนะครับ
I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes.
ก็ตัวนี้แหละครับ ที่ drop Broken Hero Sword ให้กับผมนะ
I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied.
ก็ตัดมาในวันที่ เก้าสิบสาม กันเลยนะ เพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรนะครับ ส่วนใหญ่เราก็ฟาร์มแล้วก็เพิ่มกับความโทรศัพท์ lag นิดหน่อยนะครับ นี่ครับเราก็พึ่งบารมีเก่านะครับที่เคยฟาร์มเอาไว้เป็นเอ่อกระดองเต่านะ ซึ่งนี่ครับกระดองเต่าสามารถเอามา craft เป็นชุดเต่าได้นะครับ ซึ่ง defense เนี่ยโหดมาก แล้วถ้าเราอัพเป็นเกราะด้วงเนี่ยก็คือ defense จะโหดมากกว่านี้อีกเยอะเลยนะครับ แล้วก็ craft มาได้ได้มาห้ากระดองนะก็สามารถ craft ได้ห้าชิ้นส่วนนะว่าชิ้นส่วนหนึ่งเนี่ยใช้เอ่อกระดองเต่าหนึ่งอันแล้วก็แร่นะครับ นี่แล้วก็ craft กันไปเลยนะ ซึ่งบอกเลยว่าชุดนี้นะครับเออมันไม่ใช่ชุดนี้หรอกเดี๋ยวเราจะใช้ชุดด้วงในการสู้กับ Moon Lord นะครับ ไม่รู้ว่าจะสู้ไหวหรือเปล่านะครับ ซึ่งสำหรับคลิปนี้ก็หมดเวลากันไปแล้วนะครับสำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ผมบอกเลยว่า part หน้าเนี่ยเราอาจจะได้สู้กับบอสเพนเทราหรือไม่ก็บอสดูฟิตลอนนะครับไม่รู้ว่าจะสู้กันไหวหรือเปล่านะครับสำหรับใครชอบก็กดไลค์กดติดตาม รอดูได้เลยนะครับ part หน้าเราน่าจะได้สู้บอสนะ part นี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นการฟาร์มนะ เพราะว่า พอแบบเราฆ่าบอส Mechanic เสร็จเราก็ต้องฟาร์มใช่ไหมครับ นี่แหละเราก็ฟาร์มกันนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับผม เจอกัน part ต่อไป บ๊ายบายจ้า